อ้าวเดวิดกับเดวิลนะฮะ ท้าประลองครับ ยังไง AC80 กับซอง อะไรวะซอง7 นัดอ้าวมาเชลยิงหัวไปอีกหนึ่งเป้ง ยังไงครับเดดกันน่าจะตายไปแล้วเดดกัน เดวิล อ้าวเดวิลเหยียบหัวเป้งหาไม่เจอ เอาจังหวะนี้ยังไง เป้ง เป้ง ระยะประจูบระยะประจูบ เรียบร้อย <laughs> เดวิด เอาแล้วครับมาดูที่มาเชลกันต่อนะ มาเชลตัวจริงเหรอพี่ เป้งยังไงครับมาเชล อ้าวเดวิลยิงหัวเฮ้ยเดวิล4แล้วนะ มาเชลเจอใครครับจะบอกว่าเจอกระดักไม่ใช่ ผมเรียกว่าเล่นกันเองนะ มาเชลต้องจะโดนตัดอนาคตหรือเปล่าครับโลนซ่า ออกซ้ายมา ปังเรียบร้อยครับโปร X1 นะฮะโดนมาเชลเก็บหัวไปได้ครับเลือดเหลือ26คนเกลียดหัวมันสไนยิงหัวไป198แต่เลือดไม่ลดบั๊กครับบั๊กมันบั๊กมันบั๊ก เอาละฮะเดวิลนะฮะมาเจอกับมาเชลเอาไงครับจังหวะนี้ อ้าวเป้งเรียบร้อยครับเดวิล <laughs> นัดเดียวเดวิลนัดเดียวนะเดวิลครับ ปุ้ง หัวแตก เอาละครับยังไงครับมาเชลฮะ ผมไปแล้วพี่โอเคครับเจอกันครับ ยังไงครับยังไงครับมาเชลเอาแล้วขวาไปโอ้โหนั่นเมื่อกี้ได้จังหวะ ซ้ายมา เป๊ก อย่าอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่างเสียเปรียบนะฮะต้องอยู่ข้างบน ปังเขาให้ เลือดไม่เต็ม ต้องพันยาก่อนนะครับใจเย็นนะครับเพื่อน ล้อมไว้ก่อนนะฮะ กูตายกำลังสู้เลยโดนกับระเบิดหน้าตาต้องเอาจริงตาหน้าต้องเอาจริงโอ้โหจริงอ่ะไปเป้ง เอาแล้วครับอยู่ข้างบน วงบีบเข้ามา เข้าหัวไป13ครับมันไกลเกิน เอาครับดึงครับแต่ไม่ติดเข้าหัวไป16เรียบร้อยครับอยู่ข้างล่างนะฮะโดนตัดอนาคตไปแล้วครับโดยเจมบู อ้าว ใครอ่ะทำไมตายอูซี่อ่ะ เยตินี่ไฮไลท์หรือไฮโลเนี่ย อันนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไฮไลท์แล้วเนี่ยเยติเนี่ย คืออะไร ผมตายแล้วครับเวฟอ้าวตายแล้วเหรอ ใครเจอนะครับลุมโตมได้นะฮะ เรียบร้อย เอาครับเรามาจับดูมาเชลเปลี่ยนกางเกงแต่หัวโล้นรองเท้าส้มเหมือนเดิม จังหวะนี้ซ้าย ยังไงครับสเปซเป้ง ยิงหัวท่านหมีไป AC80 ขวามา ปั้ง ตั้งไอวอลกักทันครับ ปาดซ้าย เน้นระยะ เป้ง ผมตายมาจิ๋ว เกมหน้าเล่นได้ไหม กูเลื่อนเกียร์อีกแล้ว เจาะไอวอลด้วย เนี่ยเห็นป่ะพอเอาสกายเลอร์มาแม่งก็เจาะไอวอลกัน เพื่อนปัญญาอยู่นะดีนะไม่ตายกินข้าวกับพระบิดาไม่กิน เดี๋ยวมันจะอร่อยเกินไป เป้ง ปั้ง เรียบร้อยครับแจ็ค ลงไปนอนนะฮะ ดูธรรมดาหน่อยครับ ธรรมดา ธรรมดา ยังไงเข้าหัวไป55เอาละฮะเพื่อนทำไงยอ ปัญญาอยู่หรือเปล่า ยิงพื้นขู่ไปหนึ่งที ปั้ง ตึก เอา เข้าไป8ตัวคนละนัด2นัด ที่ลง 2,000 โอ้โหเยอะไป อ้าวเดวิลโดนมาเชลกำจัดไปแล้วเนี่ย เรียบร้อยครับลูมิกยิงหัวกูเรือไปแล้วยังไงครับจังหวะนี้ธรรมดา ปั้งไม่โดน ตั้งไม่โดน ปึ้ง เอาละครับหมวกก็ไม่มีครับเกาะก็เกาะหนึ่ง ปลดล็อกออกมาไม่ได้ต้องซ้าย ขวา โดนตัว ตัวแรกกันครับจังหวะนี้ ว้าว เรียบร้อยครับ ทำดาวหัวแตก เอาละครับ มาแจวยิงพื้นไปหนึ่งรอบ เป้งเข้าหัวไป21กระโดดขวามาโอ้โห หัวบินจังหวะนี้ครับหมวกกันน็อกไม่เต็ม ลองพันยาครับ วิ่งออกมาอ้อมไอวอลไปซ้าย เป้ง อุ้ย ไม่โดน เรียบร้อยครับหมาบ้าครับโดนเก็บไปอีกหนึ่งหัวกูไม่เข้าใจมาเล่นกันวงสุดท้ายมันเล่นทำไมเนี่ย ต้นเกมต้นวงไม่เล่นของปืนก็มีบางคนน่ะ เรียบร้อยครับ มาเดินเล่นต๊อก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 อยู่ข้างใน มาเดินเล่นทำไมกันไม่เข้าใจแล้วก็ไม่เล่นกัน กด2 เม็ดผมตายเลยเอาแล้วครับจังหวะนี้ครับวงสุดท้ายใครจะอยู่เป็น ที่หนึ่งจังหวะนี้ต้องสกายเลอร์เอาแล้วครับเข้าไปอยู่ใจกลางวง เรียบร้อยครับ